แม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศ เบิ่งท้องฟ้าแปนไม้ลายเลยพี่น้อง กรุงเทพฯ บ่ค่อยหนาวเด้ ท้องฟ้าแปนไม้ลายเลยพี่น้อง บรรยากาศเบิ่งหมากนาวป้าเดือนกำลังงาม หมากนาว ปีนี้บ่ทันเห็นออกดอกอยู่หั่น อันนี้ใบเตยสูงส่ำกันกับต้นหมากนาวโลดพี่น้อง ใบเตย เบิ่งหมากนาว ดกดก เบิ่งพวงนั่นพี่น้อง พวงนั่นดกคักดกแน่ หมากนาวดก สิได้มาเด็ดหญ้าก่อน หญ้าอันนี้มันสิเป็นหนามแล้วมันเจ็บ เจ็บพี่น้อง หมากนาว พวงหมากนาวพี่น้อง จูขี้ดินเนาะ มันถืกฝนมันละงาม งามคักงามแน่ให้พี่น้องเอ้ย หญ้าหนามอันนี้ ยามย่างปักขาเฮาพุ้นเด้ เบิ่งกล้วยป้าเดือนงามงาม ป้าเดือนสิได้มาหลกหญ้าก่อน หญ้ารกฮ้ายรกหาดพี่น้อง หญ้ารก มันสิเกาะเฮาเบิด ปักแขนเจ็บเจ็บอยู่นี่ นี่ ปักเจ็บคือหยัง มันกำลังเป็นหน่วยน้อย ยามเฮาย่างผ่าน ใบเตยงามคักงามแน่ มันหมากนาว ปีนี้สิออกดอกบ่นี่ โอ้ย ก้มแล้วก็นั่น หัวเข่าบ่ดี สิได้มา เบิ่งลูกอัน เขาเอิ้นลูกอีหยังบุ ป้าเดือนก็บ่รู้จัก คล้ายๆ กันกับต้นหมากนาวแหละ แต่ว่าหน่วยเขาใหญ่ๆ เด้พี่น้อง หน่วยเขาใหญ่ๆ มันหน่วยเดียวองปงอยู่ เป็นอยู่หน่วยเดียว งามคักงามแน่เบิ่งแหน่ หน่วยบักใหญ่ จักต้นอีหยังดอกพี่น้อง ก็บ่ได้ คล้ายๆ คือต้นหมากนาว แต่ว่าหน่วยเขาบ่คือหมากนาวเด้ หน่วยเขาใหญ่ๆ